สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะฮะ เป็น ไอ ดี ที่หนึ่งสองสี่นะครับ ยศสามดาวน้ำตาลนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ ชนะ หกหมื่นสองพัน นะครับ แพ้ ห้าหมื่นหกพัน นะ พี อาร์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิว เอส หนึ่งจุดสี่ นะครับ mission แปดพันเก้าร้อย นะครับ ความแม่น หกเปอร์เซ็นต์ survive สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ headshot ห้าหมื่น นะครับ สถิติสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เยอะเลยนะฮะสำหรับสถิตินะ ของแต่งตัวที่แต่งอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซตแกะนะครับ เหลือทั้งหมด ยี่สิบ อ่า หน้ากากนะจะเหลือ ยี่สิบ วันนะครับ ส่วนชุดแกะเหลือ สิบสอง วันนะครับ วิ่งอยู่ สองจุดศูนย์ นะ ก็เล่นได้นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของปืนนะครับ ก็ถือว่ามีหลายปืนอยู่เหมือนกันนะ มีขวานทองให้ด้วยนะครับ กระบอกแรกนะครับ ก็จะเป็นบวก สิบ ดี นะครับ เอฟเฟกต์ไฟนะฮะ สไนเงินนะ Predator เอ็ม สี่ นะครับ Predator เอ เค ของยศหนึ่งดาวนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะ Moon Rabbit เอ็ม สี่ นะครับ สวยงามนะกระบอกนี้ Dragon เอ็ม สี่ ครับ ปืนแรคูตี้ พี เอส จี นะ Blue เอ็ม สิบหก School เอ็ม โฟร์ เอ เค หนึ่งศูนย์สาม นะครับ บาร์มอด พี เอส จี นะ สวยงาม มีปืนทองด้วยนะฮะ โกรสกานะฮะ สกาทองนะครับ ดากูนอฟนะ สไนเลือด เยลโล่ฮูฟ เอส วี เก้าแปด นะครับ ทองเหมือนกันนะ ทองเก เอส เอฟ พี ซี นะครับ สองพันสิบสี่ เอ็ม สี่ หมดศูนย์นะครับ พี เอส จี ดำบวกสามนะครับ เอ็ม ดำบวกสิบนะ บาเลส สไนหนุมาน เลดยูซี่ นะครับ อัค เอ สาม Infinity นะครับ เค วัน เกาหลี สไนเหรียญนะ ฮอนโน นะ คาโมแท็ก นะครับ ไซบอร์ก พี เอส จี มีคาร์บอนให้ด้วยนะ เอ็ม จี สามหก แทงโก้ นะครับ อากุมา เอ็ม สี่ เอ เค นะครับ เอ อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ เอ เค ดำ นะครับ ปืนกลหนักกันลิงกันนะ มีปืนพก Golden Shower ให้นะครับ ไอ ดี นี้มีอายุเกิน ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้นะ ลูกซอง Double Winchester นะครับ พกคู่นะ พกทอง คอปบาบาเรต้านะครับ หนุมานบาเรต้าหมดศูนย์นะครับ ลูกซองนะ บาเรต้าแบ็กนะครับ อากุมา ปืนคู่นะครับ ลายอากุมานะ มีมีด เอส เอฟ พี ซี สองพันสิบสี่ ให้นะครับ ถาวร นี่นะครับ ถาวรเลยนะครับ มีมีดกาตานะให้เหลืออีก สิบสอง วันนะครับ ถ้วยทองให้ ขวานทองให้นะครับ มีระเบิดให้ประมาณ สี่ ชุดนะ ได้อยู่นะครับ โอเค มาดูในส่วนของ เกมไอเทมกันต่อนะครับ เหลือเปลี่ยนอาวุธเร็วนะ ห้าสิบสี่ วันนะครับ ป้องกันทีม แปดสิบสี่ วันนะ เล่นกันยาวๆนะครับ Reset Weapon นะ อัปเกรดปืนพกนะครับ เอช พี มีให้แสนหนึ่งแสนประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ก็ใช้ได้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ของพร้อมเล่นเลยนะฮะ เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะ ปืนไอเทมก็เหลือประมาณ ห้าสิบ กว่าวันนะ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ เพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคนที่หา สาม ดาวอยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้อง เอ้ย ลืมหนึ่งประโยค เดี๋ยวก่อนยังไม่ไปไม่ได้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับ ทาง Facebook ไลน์ ไอ ดี นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านบนขวาจอของท่านนะครับ เฮ้ ลืมประโยคเด็ด โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ครบ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในการรีวิว ไอ ดี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย